โอ้โหนี่
โอ้นี่ข้างหลังของเรานี่เขาซ้อมกันอย่างจริงจังเลยนะ
mentor คุณสองคนอ่าเชิญนะครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอเจอกันต้นรายการแล้วนี่แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมขอถามหน่อยดีกว่ายังพอจำได้ไหมว่าสมัยตอนที่เราเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ครับการเป็นนักกีฬามีสิทธิพิเศษอะไรที่ทาง
นี่
วี ไอ ยู มอบให้ได้บ้างครับ
ค่ะก็ทางวไลยอลงกรณ์ก็ให้ทุนการศึกษาพวกเราตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาโทค่ะ ถ้าใครจะเรียนปริญญาเอกเรียนไหวก็ท่านก็สนับสนุนให้เราเรียนค่ะ
โอ้ย
เรียนถ้าเรียนไหวก็คือสนับสนุนให้
เจ๋งอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรียน
มีความประทับใจอะไรในรั้ว วี อาร์ ยู บ้างไหมฮะ
ก็สำหรับส้มนะคะ ก็ประทับใจทางผู้บริหารทุกท่านค่ะ ที่ให้การสนับสนุนให้ที่ฝึกซ้อม แล้วก็ที่พักอาศัย แล้วก็บรรยากาศของมหาลัยเป็นแบบธรรมชาติร่มรื่นนะคะ
พูดถึงสภาพอากาศแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องไป แข่งกันใน
แดดแบบนี้
ร้อนๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังร่มนะคะพี่
อันนี้คือร่มร่มร่มที่สุด
อันนี้ร่มอากาศ
อ้าว
แล้วนะคะ
สบายค่ะ
อากาศเนี่ยเขาเรียกสบายแล้วนะคะ
นี่เรียก ไหวหรือเปล่าครับเคนครับไหวหรือเปล่า
อ้าว
ทำไมจะไม่ไหว
เดี๋ยวให้ผลงานพิสูจน์เอาเองดีกว่า
นี่แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย mentor จะเลือกใครดีครับเลือกใครก่อน
ก็เลือก
เออ
เอาทำไมอะครับ
เออ
ยืนอยู่ใกล้กันพอดีค่ะ
เออโอ้โหเหตุผลง่ายเหตุผลง่าย
อ๋ออยู่ใกล้กัน ไม่มีอะไรเลย
แล้วแล้วอันนี้ก็จำเป็นต้องเลือกแล้วล่ะ
ก็คือเหลือเลือก
โอ้สงสาร
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ
วัดสมรรถภาพ
battle ได้ไหม
อ๋อ
นั่นไง
อันนี้เขาเรียก
สบายแล้วเรา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังแบบว่าวัดพื้นฐานกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านี้เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
นี่นี่นี่
Under ค่ะมือล่าง
อัน
แป๊บนึงนะฮะ
under มือล่างพี่เอคิดว่าตอนนี้นี่พื้นฐานเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็พอได้นะคะ
อ๋อ
ได้เลย
คือน่าจะชนะทีมนี้ชัวร์
ชนะแน่นอน
โอ้โห
คือผม
นี่หนึ่ง สอง
จะไปยากอะไร
เฮ้ย เฮ้ยออกครับออกออก
นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณกี่ลูก
มันยังไม่ถึงเวลาจริง
เอ้ย
โอเคเป็นไงครับ
ใช้ได้เลยค่ะ
นี่ เอ
เฮ้ย
อสุดยอด
เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอด
นี่
อุ้ย
ไหนไหนขอลองแรงๆหน่อยครับขอลองแรงๆหน่อย
ดังแป๊กเลยอะดังแป๊กเลยอะ
ขอลองแรงๆครับคุณผู้ชมดูนี่
ดังแป๊กเลยอะ อุ้ยอ่ะครับอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนครับ mentor ครับ เฮ้ยอันนี้ได้
สองคนนี้มีพื้นฐานฟุตบอล ใช่มีพื้น
โอ้
เฮ้ย
ฐานกีฬาทุกคนจะทำได้หมด
เฮ้ยดี
หุย
สบายแล้ว
โอเคโอเคงั้น
เหลือแค่เสิร์ฟ
งั้นเหลืออีกอันนึงคือเสิร์ฟ
เรื่อง floating เสิร์ฟ
floating serve
พูดเป็นของกิม
โอ้โห
อ๋อคือเรากระโดดตรงนี้แต่ว่าพอตีไปแล้วเข้ามาในนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
เอสว่า
เฮ้ย สุดยอด
เฮ้ยมา
เฮ้ยเก่งว่ะ
มา
นี่เก่งมาก เฮ้ย อ้าว
อุ้ย
ใช้ได้ นี่นี่โอ
ลุยเลยไหม
ลุยเลยดีกว่า
ครับ
การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้เกณฑ์การนับคะแนนยังไงดีครับ
ครับ เซตตัดสินเลย
ฮะ
ใช้เซตตัดสินก็คือหมายความว่าณขณะนี้เขาชนะคนละเซตแล้วเราไปใช้เซตที่สามเซตตัดสินเลย
โอเคเซตตัดสิน โอเคครับ โอเคครับชักสนุกแล้วสิงั้นเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกันเลยครับ
โอเคไหมครับ ครับผม
ครับผมไปครับ
อ่า ทางพี่ส้มจะเปิดก่อนนะครับอ่า
อ๋อ โอ้โหเก่งนะเนี่ย
อ่า เนี่ยก็ได้
นี่โอ้โห เอ้
เออ
ย หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับใช่ตอนนี้หนึ่งศูนย์
โอ้
สองศูนย์ครับเออสองศูนย์
ยสองศูนย์สองศูนย์ อันอันนี้คือมือนี่คืออะไรครับ
อ่า คือเขาให้สัญลักษณ์ของการเสิร์ฟแล้วก็การ defense บล็อกบล็อกตรง
อ๋อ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 
อ่าครับ นะครับแล้วลองดูนะครับอันนี้อันนี้ถ้าต่อบอลเนี่ยได้
เฮ้ย
ได้อยู่
เอ้ย
อืม
เอ้
เนี่ย
ยโอ้โหอันนี้รับยากอันนี้รับยาก
อ่าใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ข้ามไอ้ลูกแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะที่แบบว่ามันมันโดนตรงเน็ตพอดีแล้วเข้า
ทำสองครับทำสองอันนี้เลขสอง อ่าพูดแล้วลูกบอลพลิกตะข่ายไป
เอออันนี้อันนี้อันนี้ถือเป็นลูกที่รับยากป่ะ
อ่า รับยากครับถ้าสมมติว่าถ้าไม่มีความพร้อมจริงๆรับยากมากๆครับ
อืมเพราะทิศทางมันดูแบบว่าค่อนข้างคาดเดายากเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเมื่อโดนตะข่าย
ฮะ
นะครับ
อันนี้ โอ้โห
อ๋อถือว่าลูกนี้ดีถือว่าลูกนี้ดีมากทำได้ดีมาก
โอ้ทีมเวิร์ก
เพราะหน้าไปทางมือไปทางอ่าจะหลอกคู่ต่อสู้
อ๋อ
สิบสามหก
ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โหวิ่งมาไกลมาก อ้าว โอ้ยอ้าว
สิบสี่หกเปลี่ยนด้าน
final แล้วครับ final แล้วครับอ้าวเร่งมือครับทีมบอม แต่จริงๆผมเห็นการแข่งวอลเลย์บอลเนี่ยไอ้ลูกเดียวเนี่ย
มันจะเกม
มันมันจะยื้อกันนานมากเลยอะ
ใช่ครับผม
ไอ้เห็นไหมเห็นไหมไอ้ลูกเดียวเนี่ย มันเป็นลูกจิตวิทยาใช่ป่ะ
<laughs> เออใช่ครับ
มันเป็นลูกจิตวิทยา
ทดสอบจิตใจโดยแท้จริงครับ
สุดๆหุ้ยขอเวลานอกว่ะ
แปดสิบสี่
เฮ้ยมีการวางแผนเว้ย
อ่า
ลูกสุดท้ายนะฮะเป็นลูกที่แบบว่าน่ากลัวที่สุดว่าเป็นลูกที่แบบ ลูกชิงไหวชิงพริบเพราะฉะนั้นทีมนี้วางแผนว่าไงครับ
ก็บอกว่าให้น้องเขาถ้าสมมติว่า under สาดไปได้ก็สาดไปเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็
อืม
control แต่ไว้เดี๋ยวพี่ตามไปต่อแล้วก็เอาข้ามให้
ฮะ ทีมนี้เนี่ยมีการวางแผนว่าไงบ้างครับ
ครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยกำลังนำเราอยู่ แต่ว่าความกดดันของเขาเนี่ย
โอ้โห
มากกว่าเราแน่นอนครับ และผมมั่นใจว่าพี่เอเนี่ยจะสามารถพลิกเกมได้
ชนะแน่นอนค่ะ
ชนะแน่นอน
นะ
ชนะแน่นอน
โอเคงั้น
ชัวร์นะครับ
งั้นเราเราพร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับโอเคครับไปเลยครับ เอ้ย
ฝั่งนี้เป็นผู้ชนะครับ
ชนะแล้ว
ครับผม
อ่า
จับมือครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม
โอเคครับการแข่งขันก็ตัดสินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า
ครับ
ครับ
ทีมนี้เป็นฝั่งที่ชนะนะครับ
ครับ yes
เย้
ครับ
เป็นเป็นอย่างไรบ้างครับสำสำหรับคุณในการเล่นแบบ
ของบอมนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในกีฬาที่เฮ้ยสนุกมากเลยนะ
อ่า
ครับ
เพราะว่าปกติคือเห็นอยู่แล้วว่ามีคนเล่นกัน แล้วคิดว่าเราลองเล่นเล่นไม่ได้จริงๆ แต่พอได้มารู้พื้นฐานคำแนะนำจากโปรแล้วก็โค้ชนะครับ รู้สึกเลยได้ว่าเกมมันสนุกจริงๆ กีฬานี้สนุกมากเลยครับ
อืม
ฮะ
ครับผม
อ่ะเคนละครับ
สำหรับสำหรับเคนล่ะครับ
ตอนแรกคิดว่าเหมือนกันว่าจะทำไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยมาก่อนเลยครับไม่เรียกว่าไม่เคยเลย
อืม ไม่เคยทำมาก่อน
ได้ครับ
แต่จริงๆพอพี่เขา train อะไรเงี้ยเราเออเราทำได้เราไปได้
หลังจากที่เรา ดูการแข่งขันกันไปแล้วเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาฟังถึงวิสัยทัศน์ของท่านอธิการบดีที่จะสนับสนุนวงการกีฬายังไงให้ไปรุ่งนะครับไปชมกันเลยครับ
สืบเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย อธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เนี่ยจะเป็นอุปนายกของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เราทำงานต่อเนื่องกันมาจากท่านอธิการบดีคนก่อนๆถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญที่มหาวิทยาลัยจะส่งเสริมเรื่องการกีฬา เราก็ส่งเสริมคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถจากจังหวัดต่างๆเนี่ยเข้ามาเอามาฝึกซ้อม เอามาสอน เอามาปลุกปั้นนะครับ จากตั้งแต่อยู่วัยมัธยม จนกระทั่งเขาจบอุดมศึกษา หรือแม้แต่ว่าระดับบัณฑิตศึกษา เพราะฉะนั้นนักกีฬาของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนทุน เรียนฟรี อยู่ฟรี สามารถที่จะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนสถานะของบุคคล นักกีฬาหลายๆคนเมื่อจบจากการเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยก็เข้าไปทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆ ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยของเราให้ความสนใจให้ความสำคัญ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ฟังวิสัยทัศน์จากท่านอธิการเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็อยากจะทราบว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะมีน้องๆ คนไหนที่สนใจจะสมัครเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมถ้าสมมติเราสนใจนะครับวอลเลย์บอลชายหาดจริงๆเนี่ยให้ให้อันดับแรกคือให้เขารักก่อน
อืม
อ่าถ้าเขารักได้แล้วก็มีความสูงที่ถึงนะครับยินดีที่จะเข้ามาใน วี อาร์ ยู ได้ของเรา
ครับ
แล้วก็เราจะทำการเพาะพันธุ์ตั้งแต่เล็กๆจนถึงให้ติดทีมชาติให้ได้
พี่เอกับพี่ส้ม มีมุมมองฝากเด็กรุ่นใหม่ที่อยากเข้ามาตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเป็นกีฬาที่เล่นไม่ยากค่ะ ถ้ามีความตั้งใจแล้วก็ สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพของเราได้ด้วย แล้วก็ เพิ่มในการศึกษาได้ด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
พี่เอล่ะครับ
ค่ะวอลเลย์บอลชายหาดก็ตอนนี้ก็ให้ทุกอย่างสำหรับพี่ก็คือให้อนาคตทั้งการทำงานทั้งการเรียนแล้วก็ทำสำคัญที่สุดก็คือมันมีเป้าหมายในชีวิตของเราทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็แล้วก็ทำให้เราภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุข
ต้อง
ครับ
โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆที่เราได้มารู้จักนะครับคนที่ inspire ต้องติดตามกันนะครับว่าอาทิตย์หน้าใครจะมาให้เราติดตาม
อืม
inspire กัน
ใครจะมาเป็นคนต้นแบบให้แรงบันดาลใจแต่วันนี้เนี่ยก็คือผมเชื่อว่าทั้งผมแล้วก็เคนบอมรวมถึง
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ
ครับ
โหตอนนี้ได้แรงบันดาลใจไปมากเหลือเกิน แล้วสำหรับอาทิตย์หน้านะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับรายการ The Seed
เมล็ดพันธุ์ วี อาร์ยู
We are you.